โรงเรียนสุจริต โรงเรียนสุจริต
รับการติดตามการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาจากสำนักงาน ปปช.ภาค 6 วันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 13 นาฬิกานายทองเลื่อนบุญเพ็ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เป็นประธานรับการกำกับติดตามการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาจากสำนักงาน ปปช.ภาค 6 พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยมีคณะกรรมการลงพื้นที่กำกับติดตามการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาจากสำนักงาน ปปช.กลุ่มประสานงานการป้องกันการทุจริตภาค 6 เป็นผู้กำกับติดตาม เพื่อรายงานการดำเนินงานการขับเคลื่อนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา การใช้แพลตฟอร์มต้านทุจริต Anti Corruption Platform เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำคัญในการส่งเสริมความโปร่งใส และปลูกฝังพฤติกรรมไม่ทนต่อการทุจริตในสถานศึกษาและสังคมส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนได้เข้าเรียนรู้ทั้งผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียน ณ ห้องประชุมหนองไผ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3
เขตพื้นที่การศึกษาจึงเรียนรู้แห่งความหวังไม่ขอปล่อยให้ความผิด หยุดชีวิตที่สว่าง ด้วยหัวใจที่ตั้งมั่น สร้างวันใหม่ทุกเส้นทาง เราจะต้านทุกสิ่งที่พังเพื่ออนาคตที่ยืนยาว ต่อต้านการทุจริตพลังจิตที่มั่นคง สร้างความชัดเจนในใจรวมใจเราขึ้นตรง ไม่มีที่ให้หมอกมน ไม่มีใครล้มสายรู้ศรัทธาของเราไม่มีสิ้น ทุกคนร่วมมือด้วยศักดิ์ศรี เพื่อเด็กไทยได้เติบใหญ่ในสถาบันศักดิ์ศรีความโปร่งใสคือคำสอนให้ทุกคนมีสุขดีเขต 3ยืนข้างคุณครูอยู่ทุกที่เป็นแรงดีๆเราจะอยู่เพื่อแบบอย่างและศรัทธาคือวิธี ต่อต้านการทุจริตพลังจิตที่มั่นคง สร้างความชัดเจนในใจรวมใจเราขึ้นตรง
กำลังจะสร้าง
ไม่มี
ลดลงเรื่อยๆ
ที่ให้หมอกมนไม่มีใครล้มสายรู้ศรัทธาของเราไม่มีสิ้นทุกคนร่วมมือด้วยศักดิ์ศรี ประกาศนโยบายให้ชัด ไม่หลงทางไปเส้นผิด ร่วมสร้างแสงให้สังคม ลบเงามารที่มืดมิด ใส่ใจในทุกถ้อยคำ ด้วยใจธรรมไม่พลั้งลิขิต เราคือรั้วที่ปกป้องทั้งระบบให้สถิต ต่อต้านการทุจริต พลังจิตที่มั่นคง สร้างความชัดเจนในใจ รวมใจเราขึ้นตรง ไม่มีที่ให้หมองมน ไม่มีใครล้มสายรุ้ง ศรัทธาของเราไม่มีสิ้น ทุกคนร่วมมือด้วยศักดิ์ศรี ประกาศนโยบายให้ชัด ไม่หลงทางไปเส้นผิด ร่วมสร้างแสงให้สังคม ลบเงามารที่มืดมิด ใส่ใจในทุกถ้อยคำ ด้วยใจธรรมไม่พลั้งลิขิต เราคือรั้วที่ปกป้องทั้งระบบให้สถิต โอ้ โอ้ ต่อต้านการทุจริต พลังจิตที่มั่นคง สร้างความชัดเจนในใจ รวมใจเราขึ้นตรง ไม่มีที่ให้หมองมน ไม่มีใครล้มสายรุ้ง ศรัทธาของเราไม่มีสิ้น ทุกคนร่วมมือด้วยศักดิ์ศรี